ผมสมนันใน EP ที่ 6 EP นี้จะลองมาประยุกต์ การอ่านข้อมูลจากอีเมล โดยการดึงตัวรายการที่เป็นตัว attach file ที่อยู่ในอีเมลนั้นเอามาเก็บไว้ใน Google Drive นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเตรียม flow ในเรื่องของตัว Agentic นะครับ ก็คือ flow ที่เห็นนี้ ส่วนขั้นตอนที่ 2 ก็คือเตรียม Drive ที่ทำการ attach ไฟล์เข้าไปนะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือการเตรียมอีเมลที่ทำการส่งเป็นไฟล์แนบนะครับ ถ้าดูจากตัวอย่างนี้ก็คือเป็นไฟล์นี้นะครับ เป็นไฟล์แนบ ก็คือแนบเอกสารที่เป็นตัวรูปที่เป็นตัวมิเตอร์นะครับ เรามาดูกระบวนการทำงานของ Flow Agentic ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่การเมื่อมีเมลส่งเข้ามาปั๊บเนี่ย ระบบก็จะทำการ trigger เมลโดยอัตโนมัติคือการอ่านอีเมลนะครับ หลังจากนั้นอีเมลที่อ่านเข้ามาก็จะทำการกรองเฉพาะตัวไฟล์ที่เป็นตัวส่วน Image นะครับ เก็บไว้และเสร็จแล้วส่วนที่ 2 ก็จะถูกส่งกลับมาที่ตัวการดึงข้อมูลรายละเอียดอีเมล หัวข้อข้อความในอีเมลนะครับ ถูกเก็บไว้ในส่วนของตรงนี้คือดึงเก็บไว้ เสร็จแล้วก็แยกเป็น 2 ทางก็คือทางหนึ่งก็คือในส่วน Image เมื่อสักครู่นี้ ก็จะทำการ read เก็บไฟล์ในส่วน Image ไว้ว่ามีกี่ไฟล์ที่มีการแนบเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีการแยก splitter ไฟล์ไปตามข้อมูลที่ส่งเข้ามาตามอีเมลจริงที่ส่งเข้ามานะครับ ทางที่ 2 ก็คือเมลตัวเนื้อหาของเมลก็จะถูกมาบรรจบก็คือมารวบรวมในการรวมไฟล์ทั้งตัวข้อมูลและตัวรูปภาพนะครับ เอามาไฟล์ในไฟล์เดียวกัน เสร็จแล้วก็ส่งเข้าไปที่ตัว Google Drive คือเซฟเก็บเป็นไฟล์ อันนี้เราจะฟิลเตอร์เฉพาะตัว Image ก็คือเซฟเฉพาะตัวไฟล์ที่มีการ attach เข้ามานะครับ หลังจากนั้นก็ทำการส่งข้อมูลมาเพื่อทำการจัดเตรียมการแปลงข้อมูลเพื่อจะเตรียมส่ง response กลับมาที่ตัว Line Bot นะครับ flow จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี้เรามาลองขั้นตอนในการ run flow จริงนะครับ โดยการกด test flow ตอนนี้เครื่องก็จะทำการอ่านอีเมล แล้วก็ทำการฟิลเตอร์ตามขั้นตอนนะครับ เสร็จแล้วเซฟเก็บไปที่อีเมลที่โฟลเดอร์ Drive และเสร็จแล้วก็ส่งกลับมาที่ตัว Telegram Bot นะครับ ถ้าสมมติเราถอยหลังกลับไปดูที่ตัว Telegram Bot นะครับ ก็จะมีบอกว่ามีไฟล์ชื่อนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วถ้าไปดูใน Google Drive ก็จะมีไฟล์ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ นี่คือไฟล์แนบที่มีการ attach เข้ามาคือหมายความว่าใน flow ตัวนี้คือทำการดึงตัวข้อมูลที่มีการ attach เข้ามาเก็บไว้ใน Google Drive นะครับ ครับ เป็นการจบกระบวนการใน EP ที่ 6 ต่อไปเป็น EP ที่ 7 นะครับ ติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ